สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Up to Mew นะคะ วันนี้มาเจอกันหน้าสดอีกแล้วเพราะว่าเรากำลังจะเตรียมตัวไปทะเลกันจ้า นี่ก็คือผมเรียบร้อยแล้วเหลือแต่งหน้านะคะ ยังไม่บอกแต่เดี๋ยวหน้าปกคลิปก็รู้อยู่ดีว่าเพื่อนร่วมทริปของเราเป็นใครนะคะ ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะรับบทเป็นนางไปรับทุกคนนะทุกคนคือแบบเราอะเคยจินตนาการว่าเราจะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมแต่ว่าเราอะไม่คิดว่าจะเป็นเราที่ต้องเป็นคนขับรถคนแรกอะเข้าใจป่ะนึกว่าจะแบบเออฉันมีหน้าที่นั่งนะคะ แต่ว่าไปเป็นมามาเราเป็นคนแรกที่ขับรถไปรับเพื่อนเฉยเลย เออนั่นแหละก็เดี๋ยวเตรียมตัวกันก่อนนะคะ จะได้ไม่สาย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเมาท์มอยกันต่อ เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันค่ะทุกคนแบบเร็วๆ ไป
Somewhere on the sea. It got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak. Now come a little closer. Just a little bit of good, so good.
มากันแล้วนะคะ
โอ้โหอลังการไม่รู้เหรอว่าเขาไปทะเลอ่ะ
แหม
แหม ไม่อลังเลยใครมา
โทษนะคะกูบอกว่าแต่งตัวสบายๆไม่แต่งหน้าแต่งหน้าทุกคนเลยยกเว้นกู
มันไม่แต่งหน้าเดี๋ยวดูขนตามันกัน
แต่จะบอกว่าคือเราอะแต่งตัวตรงธีมกันเฉยเลย คือทุกคนขาวฟ้าหมดเลย เปิดท้าย เปิดท้ายเปิดท้าย
ต้องคนข้างในรถไหม
ก๋วยเตี๋ยวไก่แค่นั้นร้านเดียวแต่ว่าเออเผื่อคนมันเยอะเลยเสนออีกร้านนึงแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มาละก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่อะมันถึงก่อน ก็เลยถ้าเกิดจะปักไปร้านก๋วยเตี๋ยวไหนก็ปักไปเลย
โหวต
นึกออกปะ
มันมี
โหวตมีสองร้าน
เขาเลือกก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่
มันมีอะไรบ้างนะ
ก็
บุฟเฟ่กับต้มยำอ่ะเพราะว่าบุฟเฟ่มันปิดมันปิดวันอังคารแต่ดูดีมันเปิดทุกวัน
อ๋อคือจะไปดูดีพรุ่งนี้เหรอ
ไม่ทุกอ่านไม่จบหรอก
ไม่ได้อ่านค่ะ
เสนอมาให้ไงเสนอมาให้
ไม่ได้
เขาเขาโหวตก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่โหวตอะไร
กูบอกว่าต้มยำ
โอเคก๋วยเตี๋ยวต้มยำสอง
อีเฟมันบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วมั้งเข้าใจปะ
อาเฟมบุฟเฟ่
ก็อยากกินไก่อ่ะ
อีกสองคน
อ่ะค่ะช่วย
แบม
แปม
แบม
มันต่างกันยังไง
โอ้
โอ้
ก๋วยเตี๋ยว
ย
ย
บ่ฟังบ่สู
ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ที่แบบแบบจะกินเท่าไหร่ก็ได้มีบุฟเฟ่ขนมจีนด้วยกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำขี้กาแล้วก็
ไม่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันเป็นหมูแบบหมูถ้วย
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวขี้กาแต่ว่าอีแบมเลิกก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วนะ
โอเคก๋วยเตี๋ยวต้มยำสาม มาถึงจุดหมายแรกนะคะก๋วยเตี๋ยวดูด
เขาจะเขาต้องถ่ายรูปพวกเราปะ
ี เขาต้องถ่ายรูปพวกเราแล้วแหละเราเป็นคนดังนะ
ไม่เราต้องนั่งหลบมุมใหม่เราเป็นเซเลบดัง
เราแวะมากินก๋วยเตี๋ยวดูดีนะคะคือเฟรมอะหาร้านนี้มาแต่จริงๆเฟรมอยากกินอีกร้านแต่ว่าพวกเราโหวตกันมาร้านนี้
แค่เอาอันนี้มาให้เป็นแบบเป็น choice ไปงานงานน่ะดันแพ้ซะงั้น
เรามาถึงโดยสวัสดิภาพนะคะก็คือขับรถมาถึงบางแสนอะถึงไวกว่าจากอโศกไปสยามอีกอะ มาบางแสนเพื่อกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อ้าวไม่เหมือนกันเนาะ หน้า
มันเป็นยังไงสิเฟม
เออแล้วเมื่อกี้มาหยิบมาให้หลายอันแล้วนะแล้วเขาก็เลือกอันนี้แล้วเขาก็แบ่งอันให้แบมแบ่งให้แกแบ่งให้ทุกคนแล้วก็คืนไปด้วยอันนึงแต่ก็เหลืออันที่แบบไม่มีคู่ขนาดตะเกียบยังให้ไม่มี
เสียงเพลงจะร้องไห้เลย
กูว่ากูรู้แล้วใครแต่งงานคนสุดท้ายกูว่ากูรู้แล้ว
ไม่กินแล้ว จริงแสดง
แล้วสั่งอะไรที่มากินด้วยกันปะ
วันนี้เรามาแวะ เออ ชื่อมันยาวมากเลยเอาเป็นว่าอควาเรียมในมอบุรพาสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล
เขาเป็นที่ที่เขาอยากมาที่
ก็เลยใส่หมวกสีเขียวมาเลยวันนี้
โอ้ยแล้วยังไม่ได้โชว์ outfit ของเราในวันนี้เลยว่าพวกเราก็คือแต่งตัวมาเหมือนกันโดยที่แบบไม่ได้นัดหมาย
ถ้านัดอะไม่ได้อย่างนี้หรอก
ใช่ถ้านัดอาจจะไม่ได้
ได้
ตีมเดียวกัน
ไปซื้อตั๋วก่อน
หูกามใช่ปะแล้วก็เพื่อนชอบเรียกว่านีโม่หูกามแต่ว่าเขาบอกแบบไม่ชอบให้เพื่อนเรียกว่านีโม่อยากรู้ว่าเขาชื่อการ์ตูนไง
สวัสดี หน้าตามันตลกจังเลยอะ
จริง เหมือนว่างไปวันๆแล้วก็ว่ายน้ำเล่นอะแบบไม่มีอะไรทำอะชีวิต
ดูหน้าน้องเด็ก
แกมันน่ากลัว
แกเขารู้สึกว่ามันตัวใหญ่จนน่ากลัวมากๆเลยแค่เห็นก็แบบใจไม่ดีแล้วอะตอนนี้ก็คือเรามายืนพากปลาอยู่ว่าปลาแต่ละตัวเป็นยังไง
มันมาแล้วน้องน้อง
เนี่ยตัวเนี้ย หางตลกมากเลยอะถ้าไม่หางเป็นอย่างนั้น
แล้วเขาให้บกนี่ไง บกตัวนั้นเลยเหรอ วันเด็กค่ะวันเด็ก สนุกไหมคะ
สนุก
เอ้านั่นคือเงาของพวกเราเหรอ
ใช่อัปเดตสถานการณ์นะคะ ตอนนี้เราสามคน <laughs> มิวนิกเฟรมชมพู่ออกมานั่งรอแบมกับไม้ได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว สองคนนั้นก็คือเอาคุ้มค่าบัตรมาก อยากรู้ว่าถ่ายรูปอะไรกันนะ คือเราแบบไม่ได้ออกมาสักรูปเลยอะผ่านไป ผ่านไปชาติกว่าทำอะไรกันมาคะ
ไปทำคอนเทนต์
ถ่ายถ่ายคอนเทนต์
ถ่ายรูปกับปลาด้วย
โอ้
ถ่ายรูปกับปลา
คือเขาเราจะนั่งเติมหน้าเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่แล้วเขาก็แล้วแบบก็ไม่มีใครบอกเขาว่าชมพู่อะรอให้เขาถอยรถอยู่
อีพวกนี้ก็ไม่พูดส้นตีนเลยเลย
แล้วกูคิดว่ารู้ไง
แล้วหันไปก็คือเห็นชมพู่แบบว่ายืนรออยู่อะแต่เติมหน้าเติมหน้าเติมหน้าเราจะไปคาเฟ่กัน
ใส่หมวกใส่
นี่ตอนนี้มาถึงทะเลแล้วนะคะถึงทะเลเลยละถึงคาเฟ่มันก็ไม่ร้อนนะ แต่ว่าก็ร้อนอยู่ แต่วันนี้แดดดีในที่สุดฝนก็ไม่ตกแล้ววิดีโอชัดมาก
ถ่ายกับธรรมชาติอะไรเงี้ยถ่ายกับธรรมชาติ
ไปสั่งน้ำกัน
When I wake up, I feel cozy, yeah.
ไม่ได้สั่งแล้วมั้ง
Can you hold up?
เอาเป็น Black Velvet อะค่ะ แล้วก็ชีสเค้ก red cherry ค่ะ เอา honey peach tea ค่ะ
How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second.
จุดนี้นะคะ ทุกคนกำลังแย่งกันถ่าย ทุกคนกำลังแย่งกันถ่าย
ทุกคนแบบเฮ้ยทุกคนใจเย็นใจเย็นนะ
จ้ะจ้ะ มาค่ะณจุดๆนี้นะคะ พิธีกรรมก่อนกินลุยค่ะ
ใช่ทุกคน
ลุยค่ะ ลุยค่ะ
ไม่ไม่เอาค่ะ
ไปค่ะ section ถ่ายรูปได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
เขาน่ากลัวมากเลยค่ะคนนั้น
อ่ะเหงาเหงา
เขาดูมีพิรุธนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
ตลกอะ
ไปไม่กลับมาเค้กหมดแล้ว เริ่มแล้วนะ
จริง
ทำไมในกล้องหน้ามันแบบ เออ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 ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
แต่ว่ามันมันแบบซีดๆปะ
นะ
โอ้โหน่ากลัวมากโอ้โหมิวนิกแต่งหน้าให้เขาหน่อยแต่งหน้าให้เขาด้วยได้ไหม
อร่อย ลืมบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ เว เวอะไรวะ
เวคอฟฟี่
เวคอฟฟี่เฮาส์
เราตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เว Coffee House ค่ะ
เหมือนจิ้มฟัน
ถ้ามึงเสียบไปกูจะทิ่มตามมึง ถ้ามึงเอาเสียบกลับไป
อืม
เป็น ทำอร่อยที่สุดแล้ว
Black Velvet อันนี้อร่อย ตอนแรกนึกว่าแบบว่าอันนี้มันจะแบบเป็นแค่ครีมครีมแต่แบบเนื้อมันแน่นอะ
อุ้ยสีมันรู้สึกมึง
มันเป็นเหมือนครีมชีสเนาะข้างบนอ่ะ
อืมมันเหมือนครีมชีส เอายัง
โอ้ย
กำลังตั้งท่าถ่ายรูปกันอยู่นะคะเฟรมเร็วไม่แล้ว
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว มันจะกระพริบยังอะ กระพริบคือนับห้าสี่สามหรือยังไง
เฮ้ยเนี่ย แย่มากแน่
ณจุดๆนี้นะคะ ร้อนมาก แดดมันแบบมันสุดใจมากๆ มาก็คือ นั่งตากแดด สรุปอะถ่ายมาตั้งเยอะรูปที่ใช้ได้คือรูปเซลฟี่ ในร่มด้วย แต่ไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้นะคะ ถึงห้องแล้วหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากหนึ่งคืออยู่ดีก็เสียงแหบสองก็คือ มีคนพยายามดูหนังแล้วก็สั่งเซเว่นแล้วก็
มึงเชื่อไหม
อุ้ยไม่เสียจังเลย
กว่าจะได้กินของเสร็จ
ใช่ทำไมเขาถึงเสียงแหบขนาดเนี้ยเขายังไม่ได้ใช้เสียงเลยนะหรือว่า
ปาร์ตี้เอาไหมปาร์ตี้สองแถมหนึ่ง
หรือว่าเขาไม่ได้เจอมนุษย์เยอะเกินไปแล้วแบบว่าไม่ได้ใช้เสียง
โอ้ยรำคาญคนพากย์อ่ะทุกคน
ไม่มันเป็นไม่ได้อ่านซับไงเดี๋ยว
อ๋อโอเคเอาต่อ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 
ไม่รู้เรื่อง
เออ
ไม่แต่มันขวดใหญ่อะเอาขวดเล็กดีกว่าเพราะเผื่อว่ามันเปิด
<laughs>
เฮ้ยมิวนิกแสงไม่ลงหน้าเขา
โอเคลงแล้ว อยากให้ดูชุดว่ายน้ำแต่ละคนของเราก็คือ
นอนไปเลยเล่น ไอ แอโรบิก
ชุดว่ายน้ำแบบชุดว่ายน้ำจริง ๆ อันนี้ไปไหนอะ
ไอ้ที่นอนไอ้ที่นี่ไปแข่งว่ายน้ำ
อันนี้ก็ชุดนอนอยู่นะนอนทะเลเอ้ยไม่ใช่
ไหนดูสิคะ ไหนดูสิคะ และเนี่ยอันเนี้ยเสื้อใคร
เอ่อเสื้อไม้กางเกงมิวนิกกางเกงในไม้
แล้วคือเราแต่งตัวไปเพื่อเล่นน้ำใช่ปะทั้งที่เรายังไม่ได้เดินไปดูทะเลเลยว่ามันแบบเล่นได้หรือเปล่าอะ
ลงก็เดินกลับ
ก็เนี่ยไปถึงเดินกัน
ติดป้ายห้ามเล่นครับ
ถ่ายรูปเสร็จ
เรายังไม่รู้เลยว่าเราเล่นได้หรือเปล่าแต่ว่าเราจะไปแหละ
เฟรมเอาเอาทั้งคีย์การ์ดมาเลยปะ
ไปในระหว่างที่เราเห็นกันว่า banana boat อยู่ไหนก็คืออยู่ตรงหน้าเรานะคะ
เขามีกี่ไซส์
เขาใส่ผิดปะ หรือว่าตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าวะไหม
ไม่แกตัวเล็ก
เท่ากันมึงตัวเล็กค่ะ
<laughs>
How is it that in my mind I flip a switch and seven two forgetting you is something I can't seem to do, even though we were just kids. I close my eyes, I'm waiting for the
เราจะคอยเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้แม่แม่ไปส่งแล้ว
to knock me back to
หัวไม่ไหวแล้วอะ
two thousand five.
แบมระวังกางเกงหาย
Took that cross country flight before we said goodbye.
มือยังสั่นไม่หายเลยค่ะท่านผู้ชม มือ
Thousand five, before you took that cross country flight, before we said goodbye.
สภาพค่อนข้างหมดได้เหมือนกันนะ
ยังไม่ได้ถ่ายทะเลเลยดวงอาทิตย์ตกไป
ก็คือชมพู่แบบไม่เปียกเลย
เหนื่อยเสียวมากเลยค่ะเสียวมากใช่หัวไม่เปียกเลย
เป็นการเล่นน้ำที่ไวมาก
จริง
กี่นาทีนะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ
เออไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็คือเล่นแค่ banana boat กับโซฟาแล้วก็เลิกขึ้นพอจบ
อุ้ยอุ้ยไม่มีแรง ไม่มีแรงถือโทรศัพท์อ่าคนตัดใส่เพลงสงกรานต์ให้หน่อยนะคะ แกเขายกโทรศัพท์ได้แค่เนี้ยเมื่อกี้
มากินหมูกระทะกันนะคะ เฟรมหาร้านมา สมกับเป็นหัวหน้า Food and Beverage Let's go พี่เฟรมเก่งมาก ของเยอะมาก
แล้ว
เอาไปเก็บเพิ่มเอาไว้
กิจกรรมทุกค่ำคืนนะคะ อูโน ไม่ถ่ายให้เห็นหน้าตอนนี้เพราะว่าสภาพไม่ไหวแล้ว Good morning เช้าวันที่สองค่ะ ที่แรกที่เรามาแวะในวันนี้นะคะ ก็คือเปียทะลักค่ะ โดยเฟรมนะคะ
พักไปกินแล้วอร่อยมาก
นี่นะคะ อ่ะ เลือกจับจ่ายใช้สอย
จะซื้ออันนั้นไปปะ
อ่ะซื้อเลยซื้อเลยหาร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 อันนั้น
เออกูอยากถ่ายใหม่อ่ะ มันมีโลโก้อยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
แก้วเปล่าๆ
แล้วเขาไปถ่ายแก้วเปล่าอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้
ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดหนองมนนะคะ ที่เฟรมเรียกร้องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เขามันนักเดินตลาดเดินมาแล้วทั่วประเทศ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็คือซื้อ Slurpee ชาไทยมาแก้วเดียวเพราะว่ามันคือแก้วรวมสาบาน
มันมีโลโก้
แก้วรวมสาบาน
ว้าวชิ้นใหญ่มาก
ใช่อร่อยแต่แต่ก็แบบมันมีกลิ่นโรงเรียนอะนึกออกปะ
กินโรงเรียน
กลิ่นกลิ่นนั้น
เอาละ
เต่าบิน
อืมอร่อยนะ
ทาง
เข้าสาธิตอีกแล้ว
ก็คือเราลงมาเดินตลาดหนองมนเพื่อเดินไปเดินกลับแล้วก็ขึ้นรถนะคะ เพราะว่า
ใช่แนว
เพราะว่าไม่เจอแบบของกินเจอแต่ของฝาก
ให้ทุกคนคอมเมนต์เร็วแล้วก็เราจะกลับมา
เราจะกลับมาซื้อข้าวหลาม
พี่ต้องบอกคุณพี่
เพราะว่าเฟรมต้องกลับมาแก้บนถูกหวย
ใช่รางวัลที่หนึ่งด้วย
กลับมาคนเดียว
ก็เลยจะไปหาข้าวกินนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนจะเลิกคบกูเลยเหรอ
แบ่งนะแบ่งเงินได้แบ่งเงินได้
แต่ถ้าแบ่งเงิน
ก็คือจบด้วยไก่ทอดนะคะ จบ ไปกินบนรถ
แกดูหน้าตัวเองแกดูหน้าตัวเองจ้ะ
กินบนรถ นี่คือเรามาอยู่บางแสนแต่เรายังไม่กินอาหารทะเลสักมื้อเลยแล้วเนี่ย
นี่ไง ทะเลสุดๆ
ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นรถรางนะคะ ที่ตอนแรกเราเราทั้งจะเช่ารถกอล์ฟทั้งจะเช่านู่นเช่านี่แต่สุดท้ายก็คือไปไปโอ้ยไปเร็ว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 เฟรมวิ่งเฟรมวิ่งเฟรมวิ่ง
บอกขึ้นรถเร็วเรียกขึ้นรถเร็ว
เอาไปไหนไปไหนไปไหนเอาซื้อบัตรยังซื้อบัตรยังมามาขึ้นขึ้นเลยลูกขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปค่ะไป แถวหนึ่งห้าคน
เริ่มค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถแล้ว
นู่นไงบนยอดไม้ขวามือ
ตัวใหญ่มาก เรามาเจอตัวแรกนะคะ นั่นก็คือน้องแคปิบาร่า เฮ้ย ไปดูมุมนู้นดีกว่า ฮัลโหล สวัสดี อันยอง
มิวนิกกำลังไปหาตัวเอง <laughs> อ้าวอ้าวมันห้อยหัวอยู่เหรอเนี่ย แกทำหน้าสล็อต แกเขาเห็นแกทำหน้าสล็อต <laughs> เหมือนไหมทุกคน จริงเหรออ๋อถั่วฝักยาวจริง กินแล้วนะ
ตลกอ่ะ
อยากฟังเรื่องตลกไหม
ทำ แล้ว
จะกัดอะเข้าหาพวกกูให้ได้ก่อน ให้มันวิ่ง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตัวใหญ่มาก โอ้ยนี่เรามาเที่ยวสวนสัตว์หรือเรามาทำอะไรกันเนี่ย
บันไดสร้างไว้ให้ยีราฟเดินนะ
เราขึ้นมาดูยีราฟก็คือ
สุดยอดไปเลย โอ๊ยแก แกข้างหลังระวังข้างหลัง แบ่งกัน แกให้แบ่งกัน
เออพอละเอานั้นชักกระเยอะ
แบ่งให้ ให้คนนู้น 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 เออ อย่าเพิ่งให้หมดนะ
ใช่กินแต่ใบหรือต้องแยกให้มันบางกว่านี้เหรอ
แก โอ๊ย น้องบอกยังไม่อิ่มเลย
ลิ้นน้องยาวๆ
อุ๊ย เราไม่กินเลือกกินไม่ดีเลยนะ ทำไมต้องเลือกกินด้วย นี่ก็จะเก็บทุกเม็ดเลยเหรอ
โคตรเก่งเลย
อ่ะให้หมด ให้หมดนะ ให้หมดนะ
กินเกลี้ยง
เออ ยื่นไปดิ ลองลองยื่นไปดิ
กินเกลี้ยงมากเลยอะ
เออ แกยื่นไปอีกรอบ ยื่นไปอีกรอบ
พอหมดประโยชน์เขาก็ไป
แล้วต้องสะบัดหน้าหนี หมดชีวิตฉันให้เธอสุดๆ ให้อาหารแกไปซื้อมาอีกรอบให้ตัวนี้หน่อยดิ
ตอนนี้นะคะ เราเข้ามานั่งพักในคาเฟ่เพราะว่า ฝนตกแล้วก็ตกตอนที่กำลังจะโชว์เพนกวินเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะโชว์เพนกวินไหม
มันคือห้อง วี ไอ พี ไว้ดูเพนกวิน
จริง ก็คือเรากำลังจะมารอดูโชว์เพนกวินนะคะ แล้วก็มีผู้ชมอีกหนึ่งท่าน
แบบบลูทูธ
มีผู้ชมอีกหนึ่งท่าน อยู่ตรงนู้น
มันตัวใหญ่ขนาดไหนอะ
สวัสดีค่ะ มันตัวเล็กแค่นี้เหรอ
ใช่มันตัวเล็ก
เขาเคยเห็นตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
มีตัวเดินผิดฝั่งด้วยอะ
ตกหนักอยู่เห็นไหมแบบ
อืมสภาพหลังจากสวนสัตว์
ทำหน้าเขาสู้ชีวิตมากเลยอะ
ทุกคนว่าเราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยไหม <laughs> จากนักท่องเที่ยวเราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยกันไหมอะเราแบบว่าเหมือนหนีจากโอ้